วันนี้เป็นวันกระทำสามีจิกรรมแด่พระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระธรรมวัชรสุตาภรณ์เจ้าคณะจังหวัดบุรีรัมย์มีโยมท่านหนึ่งมีข้อสงสัยถามว่าสามีจิกรรมนั้นแปลว่าอย่างไรทำเพื่ออะไร และก็มีความสำคัญอย่างไรถึงต้องทำพิธีกรรมนี้ถามเป็นความรู้ ก็เลยมาตอบให้โยมเลยว่าสำหรับการทำสามีจิกรรมนั้นก็เป็นธรรมเนียมของสงฆ์อย่างหนึ่งที่ภิกษุสามเณรพึงทำความชอบต่อกันเพื่อความสามัคคีกันอยู่ร่วมกันโดยสงบสุขการทำความชอบนี้เรียกว่าสามีจิกรรมหมายถึงการขอขมาโทษกันให้อภัยกันไม่ว่าจะมีโทษขัดข้องหมองใจกันหรือไม่ก็ตามถึงโอกาสที่ควรทำสามีจิกรรมกันแล้วไม่พึงละโอกาสสำหรับโอกาสที่จะทำสามีจิกรรมนั้นก็มีดังนี้คือ หนึ่ง ในวันเข้าพรรษาทั้งภิกษุสามเณรอยู่ร่วมกันวัดเดียวกันควรทำสามีจิกรรมต่อกันต่อมาประการที่สองในระยะเข้าพรรษาเริ่มแต่วันเข้าพรรษาและหลังวันเข้าพรรษาระยะเวลาประมาณเจ็ดวันคือก่อนและหลังเจ็ดวันควรทำสามีจิกรรมต่อท่านที่เคารพนับถือต่อมาประการสุดท้ายก็คือในโอกาสจะจากกันไปอยู่วัดอื่นหรือถิ่นอื่นนิยมทำต่อท่านผู้มีพรรษากว่าตนในวัดต่อท่านที่เคารพนับถือทั่วไปนี่ก็คือเป็นสาเหตุของการกระทำสามีจิกรรมซึ่งก็เป็นธรรมเนียมอย่างหนึ่งของพระสงฆ์